สวัสดีครับทุกคนทุกท่านนะครับ จากช่องกินเที่ยวไปวันๆนะครับ วันนี้จะมารีวิวร้านเย็นตาโฟนะครับ ที่อยู่ติดถนนใหญ่อำเภอแม่สายนะครับ เย็นตาโฟคุณผ่องพรรณนะครับ เจ้านี้ทีเด็ดเลยนะครับ ร้านจะอยู่ตรงใกล้ๆกับโรงแรมยูนานนะครับ เย็นตาโฟคุณผ่องพรรณ แล้วก็มีต้มยำด้วยนะครับ ขายเย็นตาโฟแล้วก็ต้มยำนะครับ แค่นั้นเองนะครับ เจ้านี้มาดูครับว่าเป็นยังไง ขายอยู่บนรถนะครับ ฟู้ดทรัคแบบนี้นะครับ ขายช่วงตอนเย็นนะครับ ประมาณ สี่ห้าโมงไปจนถึงตอนกลางคืนนะครับเป็นถนนนี่ครับ อยู่ตรงข้ามกับข้าวซอยอิสลามแม่สายเนี่ยนะครับ วันนี้ผมสั่งเป็น หมี่เหลืองเย็นตาโฟต้มยำนะครับ แล้วก็ แล้วก็เส้นเล็กต้มยำนะครับ เส้นเล็กต้มยำแบบนี้นะครับ ใส่เครื่องมาครบนะครับ
โอ้เนื้อก็มี
มีทั้งตับไส้แล้วก็หมูชิ้น หมูสับ ลูกชิ้นนะครับ ครบตามที่แบบฉบับของต้มยำเลยนะครับ
กรอบ
แล้วลองมา ซดดูน้ำซุปดูนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ จากที่ลอง กินแล้ว น้ำซุปนะครับ ไม่ต้องปรุงเลยนะครับ เจ้านี้ของเจ้านี้นะครับ
อันนี้หมูสับ
เขาปรุงมาเรียบร้อยแล้วก็ถูกปากเลยนะครับ ของผมก็เป็นหมี่เหลืองเย็นตาโฟ แล้วก็เพิ่มต้มยำไปนะครับ เครื่องครบนะครับ อ่า เหมือนกับ ที่เรากิน ต้มยำที่แบบสไตล์ภาคกลางกรุงเทพนะครับ ไม่ต้องปรุงนะครับ ของผมก็ไม่ต้องปรุงนะครับ เครื่องครบนะครับ
นี่ตับไม่ใช่เลือดเหรอ กรอบๆด้วยกรอบๆ
เจ้านี้ถือว่า
เต้าหู้เต้าหู้กรอบ
เป็นเจ้าที่ทำเย็นตาโฟได้ ถึงเครื่องมากนะครับ ไม่แบบมั่วนะครับ มีสูตรเหมือนภาคกลางเลยนะครับ แต่ว่ากินแล้วไม่ต้องปรุงเพิ่มได้เลยนะครับ มีเย็นตาโฟแล้วก็ เป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะครับ อาอยากให้มาลองนะครับ เจ้านี้ทีเด็ดเลยครับ ไม่ต้องปรุงนะครับ ไม่มั่วนะครับ ไม่มั่ว อ่า บะหมี่ต้มยำ ก๋วยเตี๋ยวต้มยำเย็นตาโฟนะครับ ไม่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 มีรส แบบ อื่นนะครับ ต้มยำก็เป็นต้มยำจริงๆนะครับ เจ้านี้เด็ดจริงๆครับ
โอเคนะ